ณ ป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยเสียงเพลงของธรรมชาติ มีครอบครัวนกแขกเต้าครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่บนกิ่งไม้สูงลิบลิ่ว นกแขกเต้าตัวผู้ชื่อว่าชื่น และนกแขกเต้าตัวเมียชื่อว่าชม ทั้งสองมีลูกน้อยสามตัว ซึ่งยังคงอ่อนวัยและต้องพึ่งพาอาหารจากพ่อแม่ วันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มฉายแสงอุ่นส่องลงมาบนผืนป่า ชื่นจึงออกไปหาเหยื่อเพื่อมาป้อนลูกๆ เขาบินออกไปอย่างกล้าหาญและมั่นใจ ท่ามกลางป่าใหญ่ที่มีทั้งเพื่อนและศัตรู การหาทำมาหากินไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ชื่นรู้หน้าที่ของเขาและทำมันด้วยความรักและเสียสละ แต่แล้วเคราะห์ร้ายก็มาเยือน ขณะที่ชื่นกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้แห่งหนึ่ง มองหาผลไม้สุกงอมและแมลงอร่อยๆ นายพรานผู้โหดร้ายก็กำลังล่าเหยื่ออยู่ในป่า นายพรานเล็งปืนไปที่ชื่นแล้วลั่นไก เสียงปืนดังสนั่นทั่วป่า นกแขกเต้าชื่นร่วงลงจากกิ่งไม้ เสียชีวิตทันที เวลาผ่านไป นกแขกเต้าชมรอชื่นกลับมาด้วยความกังวล เธอเฝ้าดูลูกๆ ที่หิวโหยและร้องหาพ่อ นกแขกเต้าชมเริ่มรู้สึกถึงความสูญเสียและความโดดเดี่ยว เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน ความหวังที่จะได้เห็นชื่นกลับมาก็หายไปพร้อมกับความกลัวที่เกาะกินใจเธอ วันหนึ่ง นกแขกเต้าชมไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้อีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจพาลูกๆ บินลงไปหากองไฟที่ชาวบ้านจุดไว้เพื่อไล่สัตว์ร้าย ความร้อนของเปลวไฟเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาสัมผัส ก่อนที่วิญญาณของพวกเขาจะถูกพัดพาไปยังที่ไกล ทว่าชะตากรรมไม่ได้จบเพียงแค่นั้น วิญญาณของนกแขกเต้าชื่นและชม รวมถึงลูกๆ ได้กลับมาเกิดใหม่ในรูปมนุษย์ ทั้งสองกลายเป็นชายหนุ่มและหญิงสาวที่มีชื่อว่าชน และชวน ชนและชวนพบกันครั้งแรกที่ตลาดในหมู่บ้าน ทั้งคู่รู้สึกถึงความคุ้นเคย และสายสัมพันธ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ชนเป็นหนุ่มนักล่าสัตว์ที่มีจิตใจดี เขารักสัตว์และธรรมชาติ และมักจะหลีกเลี่ยงการทำร้ายสัตว์ใดๆ ส่วนชวนเป็นหญิงสาวผู้รักการดูแลสัตว์และปลูกต้นไม้ ทั้งสองมีความสนใจที่คล้ายคลึงกัน และมีจิตใจที่อ่อนโยน เมื่อทั้งสองเริ่มรู้จักกันมากขึ้น ความรักและความผูกพันก็เริ่มก่อตัวขึ้น ชนและชวนรู้สึกถึงความสมบูรณ์และความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในที่สุดพวกเขาตัดสินใจที่จะแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านกลางป่าที่ชนสร้างขึ้นมาอย่างประณีต ความรักและการเสียสละของชนและชวนเป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเขาระลึกถึงชีวิตที่ผ่านมาในรูปของนกแขกเต้า ชนและชวนตระหนักว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้จบลงเพียงแค่ชีวิตหนึ่ง แต่สามารถกลับมาเกิดใหม่และเติมเต็มกันและกันได้ตลอดเวลา ในที่สุด ชนและชวนก็มีลูกมีลูกที่น่ารักและเติบโตในป่าที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงเพลงของธรรมชาติ ครอบครัวของพวกเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและเปี่ยมด้วยความรัก มิตรภาพ และการเสียสละ เช่นเดียวกับครั้งเมื่อพวกเขาเป็นนกแขกเต้าในป่าใหญ่ จบบริบูรณ์ค่ะ